สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ พี่ชื่อกรพลกิจวิระชากุล ชื่อเล่นชื่อน้ำต้น หรือจะเรียกผมว่ากรนี้ก็ได้นะครับ สำหรับช่องนี้ผมก็จะพูดทุกเรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในค่ายสอวน โดยพี่จะนำความรู้และประสบการณ์ของพี่ทั้งในค่ายสอวนสองปี ตอนสอบ ที เอ็ม โอ ครั้งที่ สิบหก ได้ที่หนึ่งเหรียญทอง และในค่ายสสวท สี่ ปี มาเล่าและสอนน้องๆและทุกคนที่รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่จะเริ่มเล่าเรื่องโครงสร้างของค่ายและเนื้อหาที่เรียนในค่ายนะครับ เริ่มจากขั้นแรกคือการสอบคัดเข้าค่ายสอวน โดยปกติแล้วข้อสอบจะเป็นพื้นฐานความรู้คณิตศาสตร์มัธยมปลายที่มีการประยุกต์ และข้อสอบก็เป็นแบบเติมคำตอบทั้งหมดนะครับ ถ้าน้องผ่านเข้าไปได้ก็จะได้ไปสอวนค่ายหนึ่งแล้วก็สอวนค่ายสองตามลำดับนะครับ ข้อสอบท้ายค่ายทั้งสองค่ายนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ทั้งหมด โดยน้องๆจะต้องเขียนวิธีทำอย่างละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติหรือ ที เอ็ม โอ สสวทค่ายหนึ่ง สสวทค่ายสอง แล้วก็คณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศเป็นลำดับไปนะครับ นอกจากนี้ค่ายสอวน นอกจากจะให้ประสบการณ์แล้ว แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆอีก ก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆด้วย เช่น สามารถนำไปยื่นโควต้าโอลิมปิกวิชาการของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัย และนำไปใช้สมัครโควต้าโอลิมปิกวิชาการของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและเข้าห้อง Gift Math ได้อีกด้วยนะครับ เนื้อหาในค่ายสอวน ก็จะแบ่งเป็น หก วิชานะครับ คือ Algebra Inequality Functional Equation Combinatorics Geometry และ Number Theory นะครับ โดยที่ Algebra Inequality และ Functional Equation จะเป็นวิชาจำพวก Algebra แต่ละวิชามีเนื้อหาที่แตกต่างกันไป Algebra เป็นวิชาเกี่ยวกับการคำนวณต่างๆ และมีเนื้อหาเช่นพหุนามกับจำนวนเชิงซ้อน Inequality เป็นอสมการ แต่ไม่เหมือนในเนื้อหามัธยมปลาย เพราะจะเป็นการพิสูจน์ว่าอสมการเป็นจริงสำหรับทุกจำนวนจริงบวกใดๆเป็นต้น Functional Equation จะเป็นโจทย์สมการที่มีฟังก์ชัน และโจทย์จะให้หาฟังก์ชันทั้งหมดที่สอดคล้องกับโจทย์นะครับ Combinatorics มีเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคเชิงการนับ เช่น การนับสองทาง ใช้ทฤษฎีต่างๆ เช่น หลักนางนกพิราบนะครับ Geometry ก็จะเป็นการพิสูจน์ทางเรขาคณิต เช่น พิสูจน์ว่าจุดสามจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน สุดท้ายแล้ว Number Theory เป็นทฤษฎีจำนวนเต็ม เช่น การหารลงตัว ตัวหารร่วมมาก และที่สำคัญก็คือ Modular Arithmetic นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ และคลิปต่อไปผมก็จะมาสอนเรื่อง proving techniques หรือเทคนิคการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ ซึ่งจำเป็นมากในค่ายสอวน เพราะโจทย์ทุกข้อเป็นโจทย์พิสูจน์นะครับ น้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ช่องนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ